สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาสGardenนะคะ สุขสมใจปองได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งไม้ใบ แล้วก็ความเชื่อว่าจะนำสิ่งที่สมความปรารถนามาถึงผู้ปลูกนะคะ เป็นอโกนิมาอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างยิ่ง โดยใบของเขาเนี่ยที่มีสีแดงหรือสีชมพูเข้มล้วนในใบนะคะ ก็อาจจะมีขอบใบที่มีสีเขียวบ้างก้านใบของเขาก็จะเป็นสีขาวใบมัน ก็เป็นต้นไม้นะคะที่สามารถสร้างจุดดึงดูดสายตาในบ้านได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเหมือนต้นไม้ปลอมกันเลยทีเดียวนะคะ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตร้อนทั่วๆไป เนื่องจากเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย อโกนิมาจึงเหมาะสมอย่างยิ่งในห้องนั่งเล่น หรือในสำนักงานห้องนอน เนื่องจากความทนทานต่อสภาพความชื้นแล้วก็ความแล้งแล้วก็ความจริงที่ว่าพวกเขาเนี่ยจะเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่มีแสงน้อย พวกเขาจึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมากๆสำหรับมือใหม่ หรือคนขี้ลืม หรือคนที่อยากหาต้นไม้ไปวางไว้มุมห้อง หรือมุมบ้านที่มีแสงแดดน้อยค่ะ สุขสมใจปองนะคะ ก็สามารถเป็นทั้งต้นไม้ในบ้านแล้วก็นอกบ้านขึ้นอยู่กับวิธีการเลี้ยง แต่ต้องเป็นแสงแดดลำไรหรือผ่านกระจกนะคะ เพราะว่าแดดที่แรงจะทำให้ใบของเขาเนี่ยไหม้ได้ หากปลูกไว้นอกบ้านนะคะ อาจจะต้องอยู่ใต้ร่มเงาไม้ใหญ่นะคะ ถึงแม้จะเป็นต้นไม้ที่ไม่ต้องการแสงแดดมากนัก แต่ต้นไม้ทุกต้นนะคะ ก็ยังต้องการแสงแดดในการเจริญเติบโตค่ะสุขสมใจปองนะคะ ถ้าเลี้ยงแล้วก็ดูแลอย่างดีเนี่ย ก็จะแดงเต็มใบแล้วก็ให้หน่อดี ลักษณะก็ค่อนข้างกลมนะคะ ก้านใบเนี่ยก็จะสั้น สีก็จะสวย ต้นอโกนิมานะคะ ที่เจริญเติบโตแตกหน่อเนี่ย ก็จะแทงยอดใหม่ที่เกิดตาข้างขึ้นมาเหนือดิน ทำให้ต้นเนี่ยเป็นพุ่มฟางออกมานะคะ สามารถแยกออกไปปลูกเป็นต้นใหม่ได้ โดยเลือกจากยอดที่มีใบยอดเนี่ย ห้าใบขึ้นไป แล้วก็รากแล้วเกิดแล้วเนี่ย สองถึงสาม ราก ใช้มีดคมๆนะคะ แล้วก็สะอาดตัด เอ่อ ตรงระหว่างรอยต่อกับต้นเดิมนะคะ แล้วก็หน่อใหม่เนี่ยใช้ปูนแดงทาแผลนะคะ ที่ตัดไว้ทิ้งให้แห้ง แล้วก็นำไปปลูกในวัสดุต่อไปค่ะ วิธีขยายพันธุ์อโกนิมานะคะ ก็นิยมแยกหน่อเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็รวดเร็วนะคะ การดูแลนะคะในช่วงฤดูฝนเนี่ยก็ควรเว้นระยะการรดน้ำตามความเหมาะสมนะคะ หรือแทบจะไม่ต้องรดเลยก็ได้ค่ะ ส่วนในฤดูร้อนเนี่ยก็จะเพิ่มน้ำเป็นสัปดาห์ละ เอ่อ สามถึงสี่ วันนะคะ แล้วก็ก่อนรดน้ำเนี่ยควรตรวจดูความชื้นโดย เอ่อ สังเกตจากวัสดุที่ปลูกนะคะ ก็ถ้ามีความชื้นอยู่ก็ไม่ต้องรดน้ำละค่ะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับต้นสุขสมใจปองที่นำมาฝากกันนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ ถ้าอยากดูคลิปต่อไปก็ฝากกดติดตาม วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ